เดี๋ยวเรามาขึ้นฐานกระเป๋านะคะ จะใช้ตัวกระเป๋า PU เป็น ตัวรีแบบนี้นะ ตัวนี้จะขนาด เอาเป็นเซนเนาะ 22 เซน ประมาณ 22 เซนนะคะ ความกว้างก็จะอยู่ที่ ประมาณ 10 นะ 10 เซนนะคะ มันจะมีตุ่มกันกระแทกก้นกระเป๋า บางรุ่นจะไม่มี อันนี้ก็ตามสะดวกที่เราจะใช้นะคะ แต่ว่าจะใช้ประมาณ ขนาดนี้น่าจะกำลังดีนะคะ ในการทำกระเป๋าเนาะ เวลาที่เราถักเริ่มต้นน่ะ เราจะเอาตัวปุ่มไว้ด้านบนแบบนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาจัดระยะนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราถักไปอ่ะ ตรงตีโค้งตรงเนี้ย เราจะถักเพิ่มจำนวนหลักมากกว่าปกติ เพราะว่า มันเป็นช่วงโค้งของกระเป๋านะคะ เดี๋ยว จะเอาตรงนี้นะ เป็นจุดเริ่มที่ ต้องเพิ่มจำนวนนะคะ รูตรงใกล้ตุ่มตรงนี้ ก็จะเป็นแบบนี้นะ รูที่ใกล้ตุ่มก็ทำสี่มุมไว้ เข็มที่ใช้เนี่ยจะเป็นเข็ม 0.5 0.6 นะคะ จะอยู่ที่ประมาณนี้ ก็คือขนาดหัวนะ ตัวไหมครูจะใช้ไหมตัว 5 พาย 2 เส้นควบนะคะ หรือใครจะใช้เชือกฟอกก็ได้ เชือกฟอกอ่ะ ใช้เส้นเดียว แต่ว่าตัว 5 พายอ่ะ ครูจะใช้ 2 เส้นควบนะคะ 5 พายเส้นจะขนาดนี้ ตัวนี้จะลอง สีน้ำเงิน สีน้ำเงิน สีน้ำเงินอมฟ้านิดๆนะคะ ก็จะเป็นสี ฟ้าเบอร์ 13 นะคะ มันจะอมน้ำเงิน อมฟ้านิดๆนะคะ สีมันจะสว่าง สว่างดีนะ ตอนเริ่มนะคะ เริ่มตรงจุดกลาง ควักมานะคะ ในรูนะเราจะควักทั้งหมด3ครั้ง อันนี้จะนับเป็นครั้งที่1นะคะ ครั้งที่2ครั้งที่3พอรูถัดมานะควัก2ครั้งนะคะ ถัก X นะ2ครั้ง2ครั้ง คราวนี้ ลืมบอกเลยว่า เวลาที่ใน1ม้วนอะเราจะใช้2เส้นยังไงนะคะ ก็จะดึงตรงกลางมา ดึงจากตรงกลางนะคะ มา1เส้นแล้วก็ตรงรอบนอกนะคะ1เส้นก็เอามาคู่กัน เพราะว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้2ม้วนในครั้งเดียวอะ เราใช้ทีละม้วนก็ได้ เพราะว่ามันมี2ปลายอยู่แล้วนะคะ เพราะว่ามีนักเรียนเคยถามว่า มันอยากใช้2เส้นในม้วนเดียว แต่ว่า เขาไม่มีที่กอนะคะ ก็เลย ใช้วิธีนี้นะคะ ดึงเส้นนอกกับเส้นในออกมานะ รูต่อไปจะเป็น3นะคะ เราจะถัก2 3 2 3 2 3 2เนี่ย ตรงนี้ก็จะเหมือนกันนะ บริเวณตรงนี้เราจะถัก3 2 3 2นะคะ เว้น ถ้าเกิดถัก จำนวนเท่ากันหมด ถ้าถัก3 3มันก็ได้นะ แต่ว่า มันจะ ก้นเขาก็จะป่องนะคะ ป่อง มันแล้วแต่ว่าเราอาจจะต้องการ ทรงก้นแบบไหนนะคะ พอมาถึงจุดตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น3นะ เราก็แกะออก ตรงนี้นะคะ แล้ว จุดถัดมานะ ก็จะเป็น2นะคะ เป็น2มาตลอดเลยนะ2พอมาถึงตรงนี้ก็จะเป็น3นะคะ พอ3ก็มา <coughs> 2 3 2 3มาเรื่อยๆ พอมาถึงตรงนี้ก็จะเป็น3พอ3แล้วเราตรงพอจุดตรงนี้นะ เราก็จะเป็น2นะคะ เป็น2มาเรื่อยๆ แล้วตรงนี้เราก็มาจะมาเป็น3นะคะ พอ3เราก็จะมา2 3 2 3มาเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้ก็จะมา จบที่2 2ครั้ง เพราะว่าตรงนี้เราเริ่ม3ไว้ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ตรง ช่องสุดท้ายก็จะเป็น2นะคะ มันก็จะลงตัวพอดีนะ2แล้วก็พอจบนะคะ จบแล้วก็จะไป ปักเข็มอยู่ตรง เอ็กแรกนะคะ แล้วก็ควักเข้ามานะ C จบนะคะ ขึ้นโซ่3ก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้ คราวนี้เดี๋ยวเรามาแบ่งจุดระหว่างข้างกระเป๋านะคะ แล้วก็ด้านหน้ากระเป๋านะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะถักเป็น ตรงนี้จะเป็นตัวทึบนะคะ ด้านข้างจะเป็นทึบ ด้านหน้าจะเป็นตัวโป่งนะคะ เราก็จะแบ่งเหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้จะเป็น3นะ เป็น3 2 3แบบนี้นะคะ3 2 3ปักไว้ตรงนี้ ตรงระหว่างพอดีนะ เพราะว่าเราจะแบ่งส่วน กันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น3 2 3 3 2 3แล้วก็มาแบ่งส่วน ตรงนี้3 2 3 3 2 3แบ่งครบ4มุม4แถวที่2เราจะถัก ตัวทึบนะคะ ทึบในที่นี้ก็จะเป็นถัก F นะ ถัก F นะคะ ตรงนี้มุมนี้ถัก F แบบทึบทั้งหมดเลย ด้านข้าง ด้านข้างนะ ส่วนด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเราจะถักแบบโป่งนะคะ โป่งในที่นี้ก็คือจะถัก F แล้วก็จะเว้นช่องเป็นลายโปร่งนะคะ ด้านนี้จะเป็นลายทึบนะ F หลักแรกนะคะ เราจะปักตรงโซ่ตรงนี้เลย นี่นะ เราจะถัก F นะคะ หรือว่าพอ1คอนะคะ ก็คือพันหัวเข็มแล้วก็ ปลดออก2ครั้ง มันจะยากอยู่ประมาณแถว1แถว2นะ เพราะว่าตอนนี้ก็ ตอนนี้เพิ่งแกะลายนะคะ ค่อยๆแกะลาย แกะลวดลายไปเรื่อยๆนะคะ หรือมั่งดึงมั่งนะคะ ธรรมดานะ ตรงที่เรา มาร์กไว้สีชมพูตรงเนี้ย เรามาร์กไว้เนี่ย จุดตรงเนี้ย เราจะถัก F 2หลักนะคะ ซ้ำด้วย F 2หลัก แบบนี้ หลักที่1 แล้วก็หลักที่2เนี่ย จะลงจุดเดียวกันเลย ก็คือถักซ้ำ แบบนี้ นะ เดี๋ยวเราไปต่อคลิป2นะคะ